สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยท์ในช่อง Pointie Saruta อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในช่องของพ้อยท์นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์แนะนำวิธีในการทำธุรกิจนะคะ แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็การใช้ manifestation นะคะ ในการทำสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงแบบรวดเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคอนเทนต์แนวนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเวลาที่พ้อยท์ออกไปคลิปใหม่ๆไปนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนคือพ้อยท์อยากจะมาแชร์เรื่องหนึ่งมากๆเลยนะคะ ที่พ้อยท์ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ คือตอนนี้พ้อยท์อายุ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ จะย้อนกลับไปตอนที่พ้อยท์อายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ก็คือสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ประมาณปีหนึ่ง ปีสอง ไม่แน่ใจนะคะ ช่วง ช่วงแนวๆประมาณนั้นนะคะ คืออยากให้ทุกคนนึกภาพง่ายๆแบบนี้ก่อนค่ะ ว่าสมัยแบบ สิบ ปีที่แล้วนะคะ คืออินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แพร่หลายแบบกว้างขวางแบบแอปพลิเคชันสั่งของสั่งอาหารแบบมันไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะคะ ตอนตั้งแต่สมัยนั้นอะคือมันก็เป็นยุคแบบออนไลน์แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเนี่ยแบบแบบที่ทุกคนเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วพ้อยอะเริ่มใช้ mindset แบบเนี้ยมาตั้งแต่ตอนสมัยนั้นแล้วนะคะ ในการที่พ้อยจะมี mindset หนึ่งเลยว่าพ้อยจะไม่เอาเวลานะคะ ไปแลกกับเอ่อเงินความรู้อะไรต่างๆ คือจะไม่เอาเวลาไปแลก คือพ้อยชอบการที่พ้อยมีอิสระในการได้จัดการเวลาของตัวเองมากว่าพ้อยอยากจะทำอะไรเวลานี้ไม่อยากจะทำอะไรเวลานี้นะคะ แล้วมันจะทำได้ยังไง คือตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือทุกคนก็คือต้องไปเรียนหนังสือถูกไหมคะ แต่คือพ้อยจะบอกทุกคนว่าพ้อยใช้แบบเนี้ย mindset เนี้ยมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว ซึ่ง ซึ่งไม่ได้บอกว่ามันดีนะทุกคน แต่ว่าพ้อยจะบอกว่าย้อน เอ่อ เมื่อมาในยุคนี้มันกลายเป็น เป็นแพทเทิร์นแบบ แบบเดียวกันเลย ซึ่งพ้อยทำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คือตอนที่สมัยเรียนอยู่ที่จุฬานะคะ คือพ้อยเรียนที่คณะนิติศาสตร์เนาะ คือหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าคณะนี้แบบเนื้อหาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหลายๆ sec ไม่เช็คชื่อนะคะ <laughs> คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิชาเรียนเลยเนี่ยไม่มีการเช็คชื่อนะคะ ก็คือเข้าไปเรียนเนาะแล้วก็ไปสอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น สิ่งที่พ้อยทำคืออะไร พ้อยก็คือไม่เข้าเรียนนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ ไม่ ไม่ดีนะคะ ทุกคน ไม่ ไม่ให้เอาเป็นแบบอย่างนะคะ แต่ว่าพ้อยจะบอกว่าการที่ไม่เข้าเรียนของพ้อยมันทำให้พ้อย แต่พ้อยมีวิธีในการ manage เวลาของพ้อยอยู่แล้วนะคะ คือมันเป็นเพราะความเชื่อของพ้อยด้วยแหละ พ้อยไม่เชื่อว่าการที่พ้อยอยากจะเรียนคอนเทนต์นี้นะคะ จะต้องใช้เวลาแบบ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง นึกออกไหมคะ คือเราก็จะ คือสมัยเนี้ยพูดแล้วเข้าใจง่ายเหมือนเราอยากจะรู้เรื่องอะไรปุ๊บเรา search YouTube เรา search Google ทันทีนะคะ คือไม่ต้องใช้เวลาแบบนานแบบ สามสี่ ชั่วโมงในแบบแต่ละ sec เพื่อเข้าไปเรียนเอาความรู้ตรงนั้นมา แล้วเราสามารถใช้ speed ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ พ้อยก็เลยไม่เข้าเรียนนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเอง แล้วก็ search ข้อมูลที่พ้อยอยากจะรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือศึกษาด้วยตนเองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปสอบ แต่ช่วงใกล้สอบก็คือหนักมากนะคะ ทุกคน คือพ้อยก็ต้องอ่านหนังสือแบบ suffer มากๆนะคะ ไม่ได้บอกว่าดีนะคะ เพื่อนๆที่เขาได้เรียนมาแล้วรอบนึงในคลาสอะ เขาก็จะได้ความรู้มาแล้ว แต่ของพ้อยคือแบบก็ไปอัดตอนช่วงก่อนจะสอบนะคะ <laughs> คือมันก็จะแลกกันคนละอย่าง แต่ว่าพ้อยจะมีเวลาเหลือเยอะมากนะคะ แม้ในช่วงเวลาแบบ สามสี่ ปีที่พ้อยไปเรียนเนี่ย พ้อยได้เวลาเพิ่มขึ้นมาในการไปทำกิจกรรมนะคะ ทั้งของมหาวิทยาลัยนะคะ ของนอกมหาวิทยาลัยของประเทศ คือพ้อยทำกิจกรรมแบบเยอะมากๆ เราอยากรู้ เราอยากโตขึ้น เราอยากมีประสบการณ์นะคะ เราก็เอาเวลาแบบต่างๆนั้นไปทำ พ้อยมีไปขายหนังสือที่งานสัปดาห์หนังสือด้วยนะคะ คือ คือทำหมดเลยงานราษฎร์งานหลวงนะคะ คือพ้อยอยากได้ประสบการณ์ในช่วงสมัยที่พ้อยเรียนมากๆ ถ้ามาเทียบกับยุคนี้ทุกคนแบบยุค New Normal นะคะ หลายๆ เอ่อ น้องๆ หลายๆคนก็คือเรียนผ่านออนไลน์หมดแล้วนะคะ คือพ้อยก็มองว่า เออ จริงๆแล้วมัน มันมีเวลาให้เราแบบ manage สามารถ manage ตัวเองได้ง่ายขึ้น แต่พ้อยไปใช้ตอนแบบ สิบ ปีที่แล้วอะทุกคน แต่ว่าพ้อยจะมา proof ให้ทุกคนดูอะ มาโชว์ว่าพ้อยทำได้จริงๆ แล้วมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ ก็คือพ้อยทำด้วยวิธีนั้นมาตลอดนะคะ แล้วก็ตอนที่เรียนจบปีสี่นะคะ พ้อยก็หลายๆคนอาจจะพอรู้อยู่แล้วนะคะ พ้อยก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งพ้อยได้ทุนด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าทำไมเรียนแบบนั้นแล้วยังได้ทุนนะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ สุดท้ายพ้อยก็เข้าไปเรียนที่ญี่ปุ่นตอนก่อนที่ไปเรียนเนี่ยก็คือมีหลายเสียงบอกมาว่า เออเนี่ยเรียนหนักนะ พอย้ายคณะด้วยใช่ไหมคะ จากนิติไปเรียนวิศวะนะคะ จะเรียนหนักนะ ใช้ชีวิตยากนะ แบบเออเขาเรียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย คือแต่แต่คณะที่พ้อยเข้าไปมันโชคดีนิดนึง คือพ้อยเรียนเป็นแบบ international school นะคะ คือมันก็เรียนภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ความโชคดีมากๆของพ้อยอย่างที่พ้อยมีความเชื่อทุกคนเวลาที่พ้อยมีความเชื่อพ้อยก็จะพยายามเสาะแสวงหา เอ่อ เส้นทางแบบนั้นนะคะ ถ้าเราเชื่อแบบไหนเราจะตามหาเส้นทางแบบนั้นนะคะ พ้อยก็เข้าไปเรียนในคณะวิศวะนะคะ โปรแกรมของพ้อยเนี่ยมันเป็น full time แหละ เขา เอ่อ เขาตอนแรกเขาให้สมัครมาเป็น full time นะคะ แต่ว่าคณะที่ เอ่อ department ที่พ้อยไปเรียนจริงๆอ่ะ มันเป็น มันเป็นเรียนกับผู้บริหาร เรียนกับพนักงานออฟฟิศ เรียนกับวิศวกร เรียนกับคนที่เขาทำงานแล้วนะคะ กลายเป็นว่าพ้อยเรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คือทุกคนฟังตอนนี้คือแบบ เฮ้ย จริงเหรอ คือมันมีแบบนี้ได้จริงๆเหรอ คือตอนนั้นน่ะที่พ้อยเข้าไปพ้อยก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่าเหมือนเรามี mindset แบบเนี้ยพ้อยก็เลยไม่ค่อยแปลกใจอะไรนะคะ กลายเป็นว่าการที่พ้อยไปเรียนตอนนั้นน่ะ เอ่อ ใน เจ็ดวันน่ะพ้อยเรียนหนึ่งวัน ถูกไหมคะ แล้วพ้อยจะมีเวลาเหลือแบบหกวันที่เป็นเวลาของพ้อยเองอะทุกคนในการแบบอยากจะไปทำนู่นทำนี่ ซึ่งพ้อยทำกิจกรรมแบบเยอะมากนะคะ คือพ้อยก็มีแบบไปทำพาร์ทไทม์ด้วยนะคะ เรียนเรื่องที่พ้อยแบบสนใจ เดินทางท่องเที่ยวทั่วญี่ปุ่นนี่คือพ้อยแบบเดินทางเยอะมาก ญี่ปุ่นนี่แทบจะไปแบบทุกทุกที่แล้วนะคะ แล้วก็มีแบบทำเตรียมทำ conference นะคะ พ้อยได้ไปโอกาสได้มีโอกาสไปทำไปแสดงผลงานที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะ ตอนนั้นก็ทำได้ประสบการณ์แบบเยอะแยะมากมายในช่วงเวลาที่เพื่อนเขาเรียนอยู่ สอง ปีนะคะ ซึ่งจบมาเกรดพ้อยก็คือโอเคมากๆด้วย คือ A หมดเลยนะคะ พ้อยก็รู้สึกว่าเออจริงๆอะทุกอย่างมันสามารถ manage ให้มันมีประสิทธิภาพได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาไปแลกนะคะ คือมันเป็นมันเป็น mindset แบบนั้นทุกคน แล้วพ้อยก็เลยจะทำอะไรแบบเร็วหลายๆแบบเร็วเพื่อที่จะให้พ้อยมีเวลาส่วนตัว คือถ้าให้พ้อยเลือกสองอย่างอย่างเงี้ย คือรีบทำงานให้เสร็จแล้วมีเวลาแบบพักเฉยๆนะคะ กับใช้เวลาเท่ากันแล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไปจบด้วยเท่ากัน พ้อยจะเลือกเวลารีบทำให้เสร็จแล้วไปพักนะคะ คือพ้อยชอบเวลาที่พ้อยอยู่กับตัวเองมากๆ แบบพ้อย พ้อยจริงๆแล้วการอยู่กับตัวเองอ่ะมันดีนะทุกคน มันทำให้เราสามารถ contribute อะไรแบบหลายอย่างเพิ่มขึ้นได้แบบมากๆเลยนะคะ คือมาประกอบกับการที่พ้อยมาทำงานตอนเนี้ยพ้อยก็คือมาทำธุรกิจของตัวเองถูกไหมคะ งานหลายๆอย่างที่มันต้องใช้เวลาลงไปแลกเนี่ยพ้อยจะไม่ไม่ทำตรงนั้นพ้อยจะกระจายให้คนอื่นทำ งานที่พ้อยจะทำเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดวางแผนหรืออะไรแบบเนี้ย เวลาการที่เราอยู่กับตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เราคิดตรงนั้นออกแล้วมันเพิ่มมูลค่าได้มากๆนะคะ คือพ้อยเลยบอกว่าการที่พ้อยมี mindset ของการเอ่อไม่เอาเวลาไปแลกเงินไปแลกความรู้หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เวลาที่พ้อยอยู่กับตัวเองแล้วพ้อยไปสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ทุกคนมันทำให้เอ่อเราได้ประสบการณ์ได้หลายๆอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องต้องใช้เวลาเยอะอะนะคะ พ้อยก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงเนี้ยให้ทุกคนฟังเพราะว่าพ้อยว่าหลายคนน่ะมันจะยังไปติดอยู่กับการที่ต้องใช้เวลาไปแลกนะคะ แล้วการที่ใช้เวลาไปแลกอะทุกคนมันเราสามารถทำบางอย่างให้จบสั้นได้อะแล้วไปทำอย่างอื่นเพิ่มนะคะ มันไม่จำเป็นต้องแบบอ่าทำห้าชั่วโมงได้ตังค์เท่าไหร่ทำแปดชั่วโมงได้ตังค์เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนมันมันมีไหมแบบนั้นคือใช่แบบว่าเอ่อบริษัทต่างๆโลกต่างๆเขาพยายามสอนเขาพยายามเชฟเรามาเพื่อเป็นแบบนั้นเพราะมันเกิดการควบคุมได้ง่ายขึ้นนึกออกไหมคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหนด้วยตัวเอง คืออย่างของพ้อยอย่างเงี้ยเพื่อนพ้อยแบบหลายๆคนจะบอกว่าเออเนี่ยชีวิตที่พ้อยอยู่ตอนนี้เป็นชีวิตที่แบบหลายๆคนอยากได้มากๆเลยนะคะ คือ มันเป็นชีวิตที่วัยรุ่นน่ะ ฝันหามากว่าแบบเอออยากมีเวลาอยากทำนู่นอยากทำนี่มีเงินมีเวลามีมีอะไรที่ได้อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำนะคะ คือ พ้อยมีเวลาแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วที่มันยังไม่มีแบบสตาร์ทอัพไม่มีอะไรที่เด็กๆเขาจะไป ไป มองเห็นถึงตรงนี้ได้แบบชัดเจนแบบนี้นะคะทุกคนพ้อยเลยจะบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ แล้วก็จะทำได้แบบตลอดไปด้วยนะคะทุกคนเพราะอยากให้ลองไปใช้ mindset เนี้ยปรับกับของตัวเองดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบ drag energy ตัวเองแบบมากเกินไปแล้วมันมันเหนื่อยทุกคนควรจะใช้เรื่องเรื่อง energy ที่เรามีอยู่ในการในการทำอะไรที่มันมีประสิทธิภาพมากมากที่สุดนะคะทุกคนเดี๋ยวพ้อยขอแนะนำนิดนึงนะคะ ตอนนี้คือพ้อยมีเปิดธุรกิจบริษัทของพ้อยเพิ่มนะคะ เป็น consultant firm นะคะ ก็คือใครอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ อยากจะให้กำหนดกลยุทธ์ช่วยเหลือแก้ปัญหาอะไรในเรื่องธุรกิจต่างๆนะคะ ก็ปรึกษามาได้เลยนะคะพ้อยมี ลิงก์เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะก็มาติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ เพราะว่าพ้อยเห็นแล้วว่าตอนนี้มันมีหลายคนมากที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ แบบเริ่มจากศูนย์เลยอย่างเงี้ยมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพ้อยมีอะไรเดี๋ยวพ้อยช่วยแนะนำแบบเต็มที่เลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ใครสนใจ คลิปประมาณนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้พ้อยด้วยนะคะพ้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ